วันนี้เราจะเดินเล่นไปภูเขา ชื่ออะไรยังจำไม่ได้เลย
โรซาฟา
โลซาฟา เนี่ยตึกบ้านเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ใจกลางเมือง เดินข้ามถนนมาก็จะมีรถ ไปทีลาน่า แล้วก็ไปเลนเซ่ ถ้าจะขึ้นรถเมล์ตรงนี้ก็นับไป3ป้าย ป้ายที่3แต่เราก็เลือกที่จะเดินเพราะว่าขี้เกียจรอ
อยู่มาเมื่อไหร่
เขาขายของแบกระดินจริงเลยนะ
วางกับดิน
My friend ตลอด ขายของแบกระดิน
พอดีเป็นผักก็เลยวางบนพื้นเฉยๆไม่ได้
อุ้ย ที่นี่ดูดีกว่าทีลาน่ากับดูเลสเยอะเลยเนาะ ดูมันคึกคักจังเลยอะ ดูมีความเป็น ยุโรปขึ้นมาจิ๊ดนึง
ก็เป็นส่วนที่อยู่ใกล้ยุโรปมากกว่าใช่ไหมไอ้สองที่นั้นมันอยู่ตรงกลางประเทศก็อาจจะอยู่ไกลหน่อย
ใบไม้ร่วงจะหมดแล้วอะ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงสวยเนอะ อันนี้เขาขายใช่ไหม ต้นคริสต์มาส โอ้ เราจะไปเทศกาลคริสต์มาสที่ไหน เราจะไป end up ที่ไหนเนี่ย มีภูเขา2ลูก มีลูกนี้ กับอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวลูกนี้เอาไว้ที่หลัง ไปลูกไกลๆก่อน
มันขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้ น้ำมันที่นี่นะ มันเขียน อะไรยูโร5 185 เล็กก็หาร3นะ เบนซิน187 แก๊ส87 แพงเนาะน้ำมันน่ะ นึกว่าน้ำมันถูกซะอีกที่นี่ เห็นใช้รถกันเยอะเลยอะ หลังมอเตอร์ไซค์คันนี้ โอเค ข้ามเลยข้ามเลย ที่นี่เขาไม่ค่อยมีไฟเขียวไฟแดงนะ เขาจะเป็นวงกลม วงเวียน ใครอยากจะเข้าซอยไหนก็เข้า ไม่ต้องมีแบบไฟดงไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย
โรงเรียนเยอะมาก
ไม่เห็นมีคนเดินมาเลยเนอะ นี่เรากำลังจะเดินไปที่สถานที่ท่องเที่ยวอยู่นะ เห็นอะไรไหม ซากปราสาทที่ใหญ่มาก
เออ
Rozafa castle
จะขึ้นไปยังไงเนี่ย
หมอกเต็มเลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าก้อนอะไรร่วง ก้อนอะไรกลมๆขดๆ
มีบ้านอยู่เหรอ
<laughs> มันขดมันหนาวเนอะ
อยู่ดีมันกด
อุ้ยแมวอ่ะ
อ้าว ถ้าสองตัวนั้นก็แมวไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนแรกไม่เห็นไง มันโผล่ขึ้นมาจากไหนไม่รู้
อ๋อมันก็อยู่บน ยางล้อรถอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ มองไม่เห็น นึกว่าตุ๊กตาอะไร <laughs> เนี่ยทางลัดมันเป็นแบบเนี้ย ไหวไหมอ่ะ ลองขึ้นไปก่อนแล้วกัน อุ้ยมีหมาด้วยอ่ะ
ใช่ต้องยอมใช้หมา
ฮะ มันอยู่ในรั้วเปล่า อุ้ยมีทั้งแมวทั้งหมาเลยอ่ะ หมามันไม่ได้อยู่ในรั้วนะ นี่ลูกศรเขาชี้มาทางนี้ ทางลัดหมาเห่าเรา
เขาอุตส่าห์โปรโมทอ่ะ
ต้องหลีกเลี่ยง
ขอบคุณหมาเห่า
ฝรั่งสองคนเมื่อกี้นี้เขาไม่สนเลยนะตอนแรกนึกว่าจะเดินผ่านโถเอ้ย ที่แท้เดินเลย แล้วก็เดินย้อนกลับมาแล้วก็เดินขึ้นไปทางนั้น
แล้วเขาก็อาจจะกลับลงมาเพราะไม่สู้หมา
เออ ไม่หรอกเขาอาจจะกลับลงมาเพราะว่ามันอาจจะเดินไม่ได้
ทางนี้อาจจะสวยกว่าก็ได้
เออทางนี้เดินสบายๆ
เราอะชอบทางลัดตลอดนะ
จริงๆเรื่องเดินไกลเราก็ไม่ได้เกี่ยงนะทำไมเราต้องไปลัดด้วยเนาะเราก็เดินทางดีๆของเราอุ้ยส้ม หน้าเด็ดว่ะ เนี่ยส้มเอ้ยลูกพีชไหม นี่เหมือนที่ออฟชอบไหม ลูกพีชหรือลูกพลับ
ไหนวะ
เนี่ยเต็มเลยอ่ะ
ไหนวะ
โอ้โหตา
กินจะไปซะ
แว่นนี่ราคากี่หมื่นเนี่ย
นะยังถูกกว่าแว่นของตัวเอง เอานั่นไงเอาเห็นอยู่ตรงนั้น
เนี่ยเต็มเลยเห็นไหมเป็นพวงๆเลย
อ๋อแล้วทำไมไม่มีขายีวะ
นี่ก็ม
อ๋อ
บ้านคนอื่นเขานะ <laughs> แว่นจี้นะราคานะ
40,000
<laughs> ไม่ใช่ 30,000 เหรอ
เอาแค่หมื่นกว่า
ไม่ใช่30,000เหรอ
40,000
ของออฟหมื่นกว่า <laughs> ทั้งที่ออฟสายตาสั้นมากกว่าจี้เยอะเลยนะของออฟสายตาสั้นเท่าไหร่นะเกือบพันเนี่ย
อัน 1,000ต้นๆอันหนึ่งเกือบพัน
เออของจี้แค่ข้างซ้ายอ่ะไม่กี่ร้อยแค่200-300ข้างขวาแค่500-600แต่ดันแพงกว่าออฟเฉยเลยอ่ะไม่รู้ทำไมนะ เราก็เชื่อคนขายด้วยไงตัดแว่นกับเขามาเมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วก็อีก10 ปีถัดมา เราก็ไปตัดกับเขาใหม่เพราะเราเชื่อใจเขา <laughs> ใช้ไปจนถึงสัก30-40 ปีก็จะเปลี่ยน
โอ้โห
<laughs> ทั้งเนื้อทั้งตัวมีของแพงอยู่อย่างเดียวอ่ะ
เหมือนกันหมดเลย
หมาตรงนี้ friendly หมาตรงซอยเมื่อกี้ ดุดุ
หมามีเจ้าของก็จะดุ
เออใช่ใช่จริงด้วย
ต้องเห่าโชว์
เมื่อกี้เราก็เดินมาตรงนั้นแล้วก็อ้อมมาทางนี้ คนที่จะขับรถมาเขาก็คือมาจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินต่อไป เรามาทางคนปกติกับเขาเป็นเหมือนกันเนอะ
<laughs>
ใช่ไหมวะเริ่มไม่ปกติแล้วอะ
แต่
เมื่อกี้กำลังจะชมว่าเรามาทางปกติกับเขาเป็นเหมือนกัน ที่แท้ก็ไม่ปกติ <laughs> ผิดทาง
คนเอาแต่ดูแผนที่เลี้ยวผิดได้ไง
นี่เริ่มดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมาแล้ว
กาลาจาเคเชีย
คาราจาแกลาจาแปลว่า castle ตอนนี้เราอยู่ ตรงไหนก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> เนี่ยทางเนี้ย ที่เมื่อกี้เราจะเดินมาแต่โดนหมาเห่าก็เลยไม่ไป
มันชันช่วงแรกมันชันมาก
แล้วพอถ้าเกิดว่าเราขึ้นมาทางนี้นะแล้วเราเดินขึ้นมาแล้วบอกเอ้ามีทางดีๆนี่นะทำไมเราไม่เดิน
โอ้เราไม่เคยเดินทางดีกับเขาเลยฉะนั้นห้ามวอกแวก
<laughs> มีเสียงจุกจิกจุกจิกโอ้ยข้างหลังสวย ที่นี่ไม่มีทางเข้าฟรีแล้วเหรอ เราปีนตรงนี้ไหม โหดูวิวตรงนี้สิ สวยมากเลยอ่ะ
อ๋อ อ่า
ไป คนขายตั๋วเขารอเก็บตังค์อยู่ เปิด9 โมงถึง6 โมงเย็น คาลาจาสโกดรา อันนี้มีค่าเข้านะ ผู้ใหญ่400เล็ก เด็ก120อายุ12ถึง18 200เล็กเอาแล้ว120นี่คืออะไรไม่รู้นะ อันนี้เขาเขียน400นี่ ปีนี้ปีปลายพฤศจิกา2021
นี่
ฟาเลมิเน
ไปเลยไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่ต้องมี ticket ไว้
ปึ้ง เมื่อกี้เดินขึ้นมาจากทางนี้ จ่ายค่าตั๋วคนละ400เล็กก็ประมาณ130กว่าบาท แล้วก็เดินขึ้นมาเจอวิวสุดสวย มีโบสถ์ตรงนั้นด้วย
อืม
โบสถ์แบบเหมือนโบสถ์ร้างเลยนะ
อืม
แล้วก็มีแม่น้ำที่แบบแห้งๆ
ใช่
ที่นี่เขา รู้สึกจะเป็นฤดูแห้งนะ ฤดูแล้ง เอ้ยฤดูเขาเรียกฤดูอะไรไม่รู้นะ
เออใช่
แบบน้ำน้อยอ่ะ
ไปที่ไหนก็น้ำแห้ง
เนี่ยเห็นดินเลย น้ำมันลดอ่ะ
โอ้ใช่
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปตรงนี้กัน
ถนนเป็นหินตลอดทางที่ แสดงให้เห็นถึงความเยอะของหินที่นี่
<laughs> หินมันเยอะมากนะ เป็นภูเขาหินหมดเลยนะ พวกนั้นก็เป็นภูเขาหินนะไม่ค่อยมีต้นไม้เลย มีแต่ต้นไม้แบบเตี้ยๆ แต่ที่นี่ไม่มีหิมะนะ วิน่ากลัว น่ากลัวเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันไม่มีคนเลยอะ แล้วตรงนี้มันคืออะไรอะ มันไม่ใช่คุกแน่ๆ ตรงเนี้ยมันเป็นห้องอะไรอะ
อืมหรือห้องนอนทหารเฝ้ายาม
หรอ นี่มันประตูเมือง อ๋อ มีโต๊ะคาเฟ่ด้วย
เอ๊ะสมัยก่อนมีของแบบนี้ด้วย สมัยก่อนมีอันนี้ด้วย
Keep clean the castle area ขึ้นไหม
โอเค
แฉะเนาะ ขึ้นมาดูวิวนี่เอง โห นั่นไงทะเลสาบ
อ๋อ
ทะเลสาบหรือทะเลจริงๆ
ทะเลจริงๆ
ทะเลสาบเนาะ ทะเลจริงเลยเหรอ เออ วันหลังเดี๋ยวเราเดินไปตรงนั้นกัน
keep clean แต่ว่ายากเทียบ
แต่เดี๋ยวนะนี่มันไม่ได้ทางเดินปกติป่ะ
เออทำไมเรามาทางนี้ล่ะ
ฮะ แค่อยากจะโงกมาดูเฉยๆไม่มีอะไร ไปงั้นกลับ <laughs> เข้าอุโมงค์นี้ ทำไมมันเงียบจังเลยเนาะ
อันนี้ อุ้ย
พื้นหินแบบนี้มันลื่นนะ อันนี้มันมีอายุเป็นพันปีจริงเหรอ เห
ไม่น่าถึงนะ
มือนหินเขามาเรียงใหม่ป่ะหรือว่ามันเป็นหินแบบ ของเก่าอยู่แล้ว
น่าจะเรียงใหม่ด้วย คือถ้าปราสาทอายุเกินพันปีส่วนใหญ่จะเหลือแต่ซาก ที่ไปดูมา
เออเขาก่อใหม่เนาะ เขาทำให้มันดูดีมากกว่าป่ะ เนี่ยเรียบจังเลย โอ้โห เหมือนอยู่ในสภาพดีมากอ่ะ เหมือนไม่ใช่ของเก่า ถือว่าคุ้มนะ เก็บค่าเข้าเท่านี้น่ะโอ้โห โหสุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยววันอื่นเราจะเดินไปภูเขานั้นกัน แล้วก็วันอื่นเราก็จะไปภูเขานั้นกัน <laughs> บ้านเราอยู่ตรงนู้น <laughs> ตรงนี้เป็นถนนเส้นเดียวเส้นหลัก เดินเลาะมาเรื่อยๆประมาณ3 โล แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อีกประมาณสัก2 โลมั้ง โลซาฟา restaurant เดี๋ยวนะมันมี restaurant แถวนี้ด้วยหรือ อยู่ไหนเหรอ มันใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห เคยเห็นปราสาทที่ใหญ่ขนาดนี้ไหมแบบพื้นที่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ถ้ามีรั้วล้อมรอบแล้ว
หมายถึงที่บนภูเขาอะนะ
ใหญ่ ก็จะมีโคนิสไตน์
โคนิสไต
fortress ที่ใกล้เดรสเดน
อ๋อ เอออันนั้นก็ใหญ่อยู่แต่นั้นมันไม่ใช่ซากนี่
อ๋อต้องเพิ่มคำว่าซากด้วยอ่ะ
ต้องเป็นคำว่าซากสิ
ซากแล้วก็เป็นปราสาทแล้วก็มีรั้ว
ซากคือหมายความว่ามันจะเหลือแต่หินน่ะมันไม่ได้มีอะไรข้างในเลยอ่ะมันนี่คือซากเลยนะ อันนั้นคือเป็นเมืองเลยนะ
ถ้างั้นอันนี้คือใหญ่สุด ก็ตอนที่โค้ชเขาบอกว่าที่นี่คือใหญ่ที่สุดหมายถึงว่าซากปราสาทที่ใหญ่ที่สุดใน
ยุโรปไหมในแอลเบเนียอ๋อ
แอลเบเนียนะ
ไม่รู้ตรงนี้มันเป็นพื้นอะไรเนอะพื้นดิน หรือมันเป็นพื้นหินภูเขา ทำไมชอบมาเดินที่มันแบบ รกๆเนาะ ไม่รู้ขามันเดินมาเองอะ ทางดีๆมีให้เดินก็ไม่เดินอะไม่รู้เป็นไร
ต้องไปเช็คสมองหน่อย
โอ้ตรงนี้เขาก็มีคนมาแคมปิ้งไหมเห็นมีรอยไหม้ๆอยู่
เออ ใช่ใช่นั่น
เอ๊ะมันมีทรายอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ หินเหรอหรือทราย <laughs> นี่ไงเจอแล้วของพวกนี้คือเหมือนกับว่าเขาเอามาก่อไอ้กำแพงนี้แน่เลยเนาะคือมันอาจจะถล่มแล้วก็เป็นก้อนๆแบบเนี้ยเป็น โยงๆแบบเนี้ย แล้วเขาเอามาก่อใหม่ไง ไม่งั้นมันจะดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ อุ้ยมีถ้ำด้วยอ่ะจะกล้าเข้าไหมอ่ะ มีประตูรั้วแบบเหล็กด้วยอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวนี้อันนี้กันคนกระโดดไปแล้วไอ้ช่องกำแพงไม่เห็นกันเลย
นั่นน่ะดิ <laughs> เออ แปลกดีนะ อุ้ยเข้าได้ด้วยอ่ะแต่ไม่กล้าเข้าอ่ะ กลัวทั้งความสูงกลัวทั้งที่แคบ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ยสวย โอ้โห โอ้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  my god โอ้ my god โอ้โห อุ้ยอันนี้สูงสุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้พีคยัง จริงๆมีเขาลูกนั้นมันพีคกว่านะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะมานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวตัวเองจะเดินไปไหน เดี๋ยวจะเดินไปไหน แล้วทำไมขา เดี๋ยวลมพัด
กลัวที่สูงเอ้ยแต่ว่ามันพัดไปทางนู้นนะใช่ใช่ไหม
ไม่แล้วจะเดินไปตรงไหนเดินไปตรงไหนเดี๋ยวเราต้องมี target ก่อนนะ เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
เออลืม
เพราะว่าเราเดินไปถึงปุ๊บมันก็ไม่มีทางเดินแล้วนะ มันก็คือ
<laughs>
ถ้าออฟจะเดินเนี่ยนะออฟต้องเดินเลียบไอ้กำแพงตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลยนะ กล้าไหมอะ
ไม่กล้า
ขนาดไอ้ตรงทะเลดูเลสนั้นยังไม่กล้าเลยอะ
นี่นะมีวันนี้มีลมเย็นนะแต่เอาใส่เสื้อกันลม บางๆแค่นั้นเองครับก็เลยไม่มีปัญหาสบายๆ
เราจะคุยเรื่องอะไรคุยเรื่อง
เพียงประเด็น
เป็นซากปราสาทที่ให้เราเดิน explore ได้เยอะมากเลยเนาะ เอ๊ะมันเหมือนไปทางที่ป้าคนนั้นเขาอยู่เลยอะ
ดูลบๆก็คือลงมาข้างล่างเฉยๆ ก็ลงมาข้างล่าง
อ๋อ
นี่เราก็เดินขึ้นไปแล้วเมื่อกี้
อืม
ก็คือมันก็มีทางขึ้นมาชั้นสองหลายทาง
เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ แล้วเราก็เดินตรงมาทางนี้ แล้วเราก็ไปเจอป้าตรงนั้นที่นั่งขอทานอยู่ แล้วก็เราก็ขึ้นไปบนแท่นตรงนั้น ก็ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินไปทางนี้ แล้วก็อ้อมขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ แล้วก็มาเจอจุดนี้ ไปเราเดินกลับทางเดิม แต่สังเกตไหมคนมาเที่ยวเนี่ยนะเขาไม่กลัวเรื่องโควิดเรื่องอะไรเลยเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำนะ คือเขาคุย กับเราคุยกับคนอื่นแบบปกติมากแล้ว มีคนมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไหมเราก็แบบว่าหลวมตัวไงจริงๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแต่แค่ว่าถ้าเรามาแรกๆอ่ะมาที่เหยียบที่นี่วันแรกเราอาจจะไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรกลัวกลัวกลัวแบบว่ามือเขาสกปรกแล้วมาจับมือถือเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ให้โควิดมันหายไปจากโลกนี้
เอาไปก่อนเลย สายตาเราสอดส่องมากสายตานักเล่นเกมใช่ไหม เราต้อง have fun and explore นี่ is your mission ก็มันมีทางเหมือนกับว่ามีคนเดินอยู่นะ เราก็เดินตามรอยแค่นั้นนี่ ไม่ได้อะไรเลย เอาอีกแล้ว
อะไรแค่มายืนตรงนี้
อ๋อ
ที่อย่างเงี้ยอะไรอีกแล้ว ที่แบบว่าเอาขึ้นไปก่อนเลย
<laughs> เนี่ยโบสถ์ชัวร์ๆหอนาฬิกาหอระฆังอะไรเนี่ยเป็นรูปโบสถ์ชัดๆเลยเนี่ยเนาะ โอ้ อ้าวแปลไม่ออกว่ะคืออะไรอ่ะ อ้าวไม่ใช่โบสถ์เหรอ
วัตถุทางวัฒนธรรม
อ้าวนึกว่าโบสถ์
อาจจะเหลือแต่เสา
เหรอนี่คือสร้างใหม่เหรอ
เนี่ยก็หินเรียบจะตาย
เออเนอะมีปูนด้วยเนอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ยาปูนด้วยแสดงว่าเขาเอาหินมาสร้างใหม่
อาจจะเหลือแต่ อาจจะเหลือแต่ฐานน่ะ
เออใช่เนี่ยโอ้โหเรียบแป้แบบใหม่มากเลยเนอะ
เราเคยไปที่ไหนที่อยู่ใกล้เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วโบสถ์มันก็เหลือแต่ ฐาน พอโดนบอมไปแต่เขาไม่ได้ทำใหม่แบบนี้
อืม อุ้ยแต่แปลกนะเมืองทำไมที่นี่เขาสร้างใหม่ได้ดีมากเลยเนอะ
เมืองอะไรวะ
ไหว้เจ้าที่ก่อนไหม ขออนุญาตนะคะ เนี่ยถ้าเป็นดำๆอันนี้น่าจะเป็นของเก่า อันนั้นของใหม่ ทำไมเขาไม่สร้างหลังคาด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมีหลังคาเลยนะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้เหมือนเป็นแท่นวางรูปปั้นอ่ะเนอะ
อ๋อ
เราขึ้นไปยืนจะเป็นไรไหมอ่ะ เอาไปก่อนเลย <laughs> ไหว้ก่อนเราต้องขออนุญาตเจ้าที่ก่อน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะ เดี๋ยวนะ เราขออนุญาตแทบแย่ นี่มาเขียนเลยอ่ะ นี่เล่นมาเขียนเลย <laughs> ดูออฟใส่เสื้อดิ ด้วยความขี้เกียจถอดใช่ไหม ใส่ทับมันซะเลยก็สิ้นเรื่อง
เออปกติใส่อันนี้อยู่ข้างในไม่มีใครรู้
อ๋อ โชว์ใช่ป่ะ อันนี้แพงกว่าไหม
เอาคนใส่เสื้อแขนยาวแล้วใส่แบบนี้ทับข้างนอกยังได้เลย
เออไม่มีคนรู้จักหรอก ถึงเขาด่าเราก็ไม่เข้าใจหรอก
เราจะยุ่งอะไรกับเรา
<laughs> เขานินทาเราก็ไม่เข้าใจหรอก เฮ้ย ตรงนี้มันก็ขึ้นได้อ่ะ เหมือนก็เขาทำทางขึ้นให้ตลอดเลยเนอะ เออ ดีจัง อุ๊ย อันนี้ อุ้ย อุ้ย ไม่กล้าชะโงกหน้าเข้าไปอ่ะ อุ้ย
มาก
ลึกมาก เดี๋ยวนะ แล้วเวลาฝนตกน้ำมันไม่ขังข้างในเหรอ เมื่อกี้เห็นเหมือนมีขยะอยู่ด้วย เยอะแยะเลย ตรงนี้ปกติมันเป็นอะไรเนาะ เขาสร้างเป็นอะไรเนี่ย ให้เราขึ้นมาข้างบนเนี้ย อ๋อ มันเป็นเนินอยู่แล้ว แล้วเขาก็สร้างขึ้นมาเป็นห้องเนาะ เป็นตึก ข้างล่างมันคงเป็นที่กลวงๆ โอ้ อันนั้นมันคืออะไรอ่ะ ทำไมเขาถึงมีไอ้บ่อน้ำนี้เยอะจังเลยเนาะ เนี่ย 1 2 3 แล้วเมื่อกี้ชะโงกหน้าออกไปอีก เป็น 4 5
ก็เหมือนมีก๊อกน้ำอยู่หลายจุดไงตักน้ำขึ้นมาใช้
อ๋อ อ๋อ เหมือนเขาแบ่งเป็นห้องเยอะจังเลยเนาะ เดี๋ยวนะ คือเขาไม่ปิดไว้หน่อยเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวใครซุกซนลงไปทำไงเนี่ย
อ้าว
อันนี้ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้หรอก
Go.
<laughs> ขึ้นได้ด้วยอะ เอากระโดดลงมาเลย
คนยุให้ขึ้น
เอาแบบเท่ๆเลยแบบ กระโดดแล้วก็แบบจึ๊กอย่างเงี้ยเลย
I'm not that type. I'm
<laughs> กระโดดลงมาเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวขากางเกงกัน
Easy for me. เองก็เอา
ไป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 อย่าพูดมาก ฝนตกแล้ว
อ๋อเนี่ยมันมีบันไดอยู่
อ้าวโถ
แล้วอ๋อเดี๋ยวแล้วบนไปทางนั้นแล้วก็เห็นตัวเองปีนลงมา
ทำไม เขาเดินเหมือนเดินบนบ้านเลยนะ เหมือนมันง่ายมากเลยนะ โอ้ โห เดี๋ยวแล้วเขาเดินไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ ทำไมพวกนี้เขาปีนป่ายกันเก่งขนาดนั้นเขาเดินจากตรงนี้ไปเหรอ
กระโดดลงจากทางนู้น
แล้วทำไมเขาต้องทำเป็นเอียงๆด้วยเนาะ เฮ้ยมีรูอะไรอีกแล้วอ่ะดูดิเนี่ยรูอะไรไม่รู้อ่ะ ว้าว หนาวหนาวมากเลยหนาวมาก
ลมแรงมาก
เออไปดีไปดี
ไม่ใช่นักบินนะ
ชีวิตเรามีคุณค่า ตรงนี้คงเป็นที่สุดท้ายที่เราจะเดินแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ก็เดินขึ้นไปตรงนี้
มัน famous เพราะอย่างนี้
ที่นี่เขาเฟมัสเหรอ
นะก็ famous สถานที่ famous ที่สุดในประเทศ
ว้าว เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ
เดี๋ยวนะ
ข้างในมีอะไร
ดูเกเบียมัน
ยูฮู มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นแค่ห้องเปล่าๆบางทีอาจจะมีกลิ่นแปลกๆ
ก็เป็นตึก
<laughs> เอ๊ะแต่ทำไมที่นี่ไม่ค่อยมีกระป๋องเบียร์หรือขวดน้ำเลยอะ ปกติจะเห็นขยะเนาะ หลุมที่นี่เยอะมากอะ อุ๊ย หลุมแบบเดินลงไปได้ด้วยอะดูดิ อุ๊ย ไปเรียกคนนั้นมาสิ
เดี๋ยวเขาก็บอกว่า you have to go with me
มีใครลองลงไปให้ดูหน่อยได้ไหมนี่ก็ขึ้นได้ มันเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นมากกว่าเนอะ
เออ ปราสาท อะไรนะ
ปราสาทสนามเด็กเล่น <laughs> ปีนป่าย
ปราสาทซิลกาว เทป
เพลย์กราวด์
เอาเพกาว เพกาวคัส
เข้าให้ครบทุกซอย โอ้โห อุ๊ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ ที่ให้เล่นโยคะอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อไม่ได้แล้ว เออมันก็เดินได้นี่หว่า อุ๊ยมันเดินไปได้ถึงตรงนู้นเลยนะเนี่ย ทำไมพวกนี้เขาซุกซนจังเลยเนาะ เหมือนเป็นพวก สำรวจโลก <laughs> เหมือนมาสำรวจโลก มันเหมือนอยู่บนพื้นโลกอะนะ แต่ว่า มันพื้นโลกที่ยกสูงขึ้นมา โห ดีจังเลยเขาให้เดินทั่ว ไปหมดเลย แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ถางหญ้าให้หน่อยได้ไหม
เพราะตรงนี้ไม่โรยหินเยอะดี เลยมีหญ้าขึ้นเต็มมันถ้าโรยหินหญ้าก็ไม่
เออ ใช่
เยอะจะเดินไปไหน
นั่นดิ อุ๊ยเห็ด อุ๊ยมีหมาขี้ด้วยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ขี้ไหม
อ๋อนึกว่ามะขาม
เออเหมือนมะขาม อุ๊ยมีเห็ดอ่ะ เห็ด เราเก็บไปกินไหม
อุ้ย
เห็ดใหญ่มากอ่ะ หนาว ว้าว โอ้ยมีทางลับด้วย ทางลับ ทำไมปราสาทนี้มีทางลับเยอะจังเลยเนอะ อุ๊ อ๋อ ทางนี้ไง ที่เขาบอกว่า อุ๊ยไม่กล้าเข้าอ่ะ ที่เรามา
อ๋อ
แล้วเราบอกว่าไม่กล้าเข้าอ่ะ เฮ้ย เข้าไปทำไมอ่ะ
ไอ้ช่างเง
<laughs> ดูเหมือนจะเข้า โอเค finish เราเดินครบทุกจุดแล้วใช่ไหม นี่เวลาประมาณบ่าย 2 โมง สลัวสลัว เราก็กำลังจะเดินมาที่ ชื่อว่า Lead Mosque Mosque ที่ไม่มีเสา เห็นจากข้างบนไง มองจากข้างบน แล้วก็มองลงมา
ฉะนั้นต้องเดินทางดี
อุ้ย
ไม่ล้าง
ตกใจหมดเลย
ไม่ล้างนี่
ไม่ล้างเหรอ เฮ้ย นึกว่าล้างซะอีก อุ้ย อุ้ยไม่ได้ล้างเนาะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นโบสถ์ล้างอ่ะ
เสาหายไปแล้ว
นี่ไง Lead Mosque
อ้าวเสาหายอันนี้
เออ ทำไมตรงนี้มีเสาอ่ะ
ผ่านมาปีเดียวเสาหาย
เสาหายอ่ะ นี่มีเสาใช่ไหม อันนี้เสาหาย เมื่อกี้นี้ที่เราขึ้นไปบนนั้นมา แล้วก็มองลงมานะ เห็นโบสถ์อันนี้นึกว่าเป็นโบสถ์ร้างซะอีกกำลังคิดอยู่เลยว่าโอ้ทำไมเขาถึงทิ้งโบสถ์ให้มันรกร้างขนาดนี้ จริงๆไม่ได้ร้างนะ เป็นโบสถ์ที่ใช้งานอยู่นะเนี่ย อันนี้คือป้ายรถเมล์นะเนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้คือโบสถ์มีรถม้ามารับด้วยอ่ะ โบกไหมโบกรถม้าไหม เท่เลยอ่ะ <laughs> เขามองหันหลังมา
ขี่ม้าดำ